สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการ Smart Focus ค่ะ และเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะมีพิธีกรพิเศษที่เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วตอนนี้กำลังจะมีคนที่สามเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ กับพี่โซอี้จากโซอี้สครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่าคิดถึงพี่โซอี้มาก ตอนนี้ไปทำอะไรอยู่
อ๋อ หลังจากที่โซอี้ออกอาผ้าพันคอแบรนด์โซอี้สคาฟมานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้โซอี้สคาฟเนี่ยก็เติบโตขึ้นทุกวันนะคะล่าสุดเนี่ยเราก็พัฒนาเอานวัตกรรมมาใส่ในผ้าพันคอนะคะ
อืม อืม เป็นยังไงคะเป็นยังไง
นอกมันจะไม่ใช่ผ้าพันคอสวยๆธรรมดาละ
อืม
ตอนนี้ผ้าพันคอโซอี้สคาฟมีแบบมีกลิ่นหอมด้วย
อืม
แล้วก็เป็นแบบปรับอุณหภูมิด้วย
คือมันอยู่ในเนื้อผ้าเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะฝังลงไปในเส้นใยผ้าเลยเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆไม่ได้สวยอย่างเดียว
อืม อืม
อ่าแต่ว่าสวยแบบมีคุณค่ามากขึ้นด้วยอ่าเป็นผ้าพันคออเนกประสงค์ก็ว่าได้ค่ะ
ว้าว อ๋อแต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคุณโซอี้ไม่ได้น้ำหนักขึ้นนะคะ ตอนนี้คือแปดเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ท้องลูกคนที่สามอยู่ค่ะก็แปดเดือนแล้วค่ะ
อืม แต่ว่า ไม่ได้หยุดทำงานเลย
ไม่ได้หยุดค่ะเพราะ
นอกจากทำผ้าพันคอโซอี้สครับยังทำอย่างอื่นด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะเพราะนอกจากแบรนด์ผ้าพันคอโซอี้สคาฟแล้วเนี่ยโซอี้ก็ยังมีธุรกิจที่เป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางด้วย
อืม
เป็นแบบครบวงจรเลยรับผลิตเป็น
อืมอืม
โอ อี เอ็ม นะคะชื่อว่า
อืมอืม
เอส ซี แอล Innovation ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะโซอี้ก็มีหนังสือนะคะ
อ๋อ
ที่เพิ่งออกมาใหม่เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา
ว้าว
ชื่อว่าแอบทำหนึ่งชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยนสู่สำเร็จเคสสร้างล้าน
โอ้โห
ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็น best seller ด้วยนะคะเป็น
อ่า
best seller ก็อยู่ในร้านหนังสือทั่วประเทศ
อ่า
นะคะ ก็เป็นหนังสือที่บอกเล่าเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจนะคะเป็นเรื่องเล่าการสร้างธุรกิจโซอี้สคาฟขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อืม
how to ด้วยสำ
ก็คือเอาประสบการณ์จากคุณโซอี้เลย ใส่ไปในนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะซีก็จะบอกว่าทำงานประจำก็สามารถสานฝันธุรกิจ
ค่ะ อืม
สำเร็จได้ด้วยการแอบทำวันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อืม
เพราะว่าโซอี้ต้องแอบที่บ้านทำธุรกิจนี้
อ่า แอบทำมาใช่ใช่ตามประวัติคุณโซอี้มาเนาะแล้วยังมี audio book เนาะ
ใช่ ค่ะ นอกจากหนังสืออ่าเราก็พัฒนามาเป็น audio books ด้วย เป็นแอบฟัง
อืม
ยี่สิบ นาทีต่อวันฝันเปลี่ยน
อืม
นะคะสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาว่างอ่านหนังสือ เราก็อาจจะใช้
เหมาะกับจินมากค่ะเพราะจินไม่ถนัดในการอ่านหนังสือจริงๆต้องฟังเอาต้องฟังเอา
ไม่ไม่ค่อยใช่ไหมคะ อ่าระหว่างรถติด เมืองไทยรถติดอยู่แล้ว
อืม
เราก็ฟังซีดีอันนี้ไปนะคะเป็น
ค่ะ
audio books นะคะก็จะมีเสียงโซอี้นี่แหละพูดพูดพูดนะคะ
อืม อืม
สี่แผ่นก็สี่ชั่วโมงนะคะเปลี่ยนรถติดอันน่าเบื่อให้เป็นเป็นห้องเรียนเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ
อืม เป็นความรู้เนาะ โอ้โห
ใช่เลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่ขยันมากๆเลยจริงๆ แล้วคือทีมงานนี่ต้องฝากมาบอกเลยว่าต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องคนที่สาม ซึ่งวันนี้ตั้งใจเชิญคุณโซอี้มาเพื่อวันนี้เพื่อแบรนด์แบรนด์นี้เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ กับแบรนด์ Brown as a Berry นะคะ เดี๋ยวเราคุยกับแขกรับเชิญของเราก่อน เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่เรียกว่าสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเด็กวินเทจแบรนด์แรกๆของเมืองไทยเลย ก็ขอสวัสดีพี่ซันกับพี่นุ่นค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่
ค่ะสวั
สวัสดีค่ะโซ
ะ
สดีค่ะ
อี้
คุณโซอี้เหมือนว่าอยากเจอมานานแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นี้นะคะ
อยากเจอมานานแล้ว
เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นขวัญใจของคุณแม่ทั้งหลาย
อืม
อยากให้ลูกแต่งตัวแบบแนวน่ารักวินเทจ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
และที่สำคัญคือที่พี่โซอี้มาวันนี้นอกจากจะเป็นคุณแม่แล้วเนี่ย คุณโซอี้เนี่ยเดิมเป็นเภสัชกรหญิงมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง เหมือนกันเลยค่ะแบรนด์ Brown as Berry จริงๆแล้วก็แต่ละคนเนี่ยไม่ได้จบแฟชั่น ไม่ได้จบดีไซเนอร์มาก่อนแต่ละคนทำอะไรมาก่อนกันบ้างคะเอาพี่เริ่มที่พี่นุ่นก่อน
ใช่ อ่าพี่เป็น interior designer ค่ะทำอยู่ที่นี่ที่ไทยสักหกปีแล้วก็แต่มีความชอบเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ
craft งานผ้าเหมือนกันเหมือนกับคุณโซอี้
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อ textile design ที่อังกฤษอยู่ปีหนึ่ง
อื ม อืม ค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเพราะว่าเก็บประสบการณ์โน่นนี่นั่นกลับมาก็เปิด
อืม
ด้วยกันกับ
พี่ซัน
ทีมใช่
แล้วพี่ซันทำอะไรมาก่อนนะก่อนหน้านี้
ก็จริงๆพี่ทำงานไม่เกี่ยวเลยแล้วทำด้านด้าน
อืม
อืม
ด้านเพลงโปรดิวเซอร์มา
อืม
สิบปีประมาณสิบปีแล้วก็มาทำดูแลธุรกิจคืออยู่ในบริษัท
อืม
อาร์ เอส มาก่อน
อืม
ครับแล้วก็จนตอนหลัง
ก็คือเกี่ยวกับเพลงแหละ
ใช่ตอนหลังก็คือมาดูดูแลด้านธุรกิจ
อืม อืม
ดิจิตอลแล้วก็ดูแลธุรกิจแบบว่าสร้างธุรกิจใหม่ๆให้บริษัท
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยคือมีประสบการณ์ด้านที่รู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถสร้างธุรกิจ
อืม
ของตัวเองได้
บนโลกดิจิตอลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
อืม อืม
คือจริงๆแล้วก็คือก็คือมองภาพรวมของธุรกิจนะครับว่า
อืม
อืม
ว่าเอ้ยเราสมมติว่าเรามีความรู้ด้านนี้เราสามารถมองหาจุดจุดแข็งของตลาดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม ก็คือ
อืม
หลักๆก็คือตอนนี้จะเชี่ยวชาญเรื่อง Marketing
นะประมาณนี้จริงๆก็
ดิจิตอล
ประมาณนั้นที่จะ
ไม่ได้
มาร์เก็ตติ้ง
อ่า
ไม่ได้อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมองไปทางนั้นเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยที่เหมือนคุณโซอี้คือเดิมเนี่ยจริงๆเหมือนกับทำอีกอย่างหนึ่งมา
ค่ะ
กว่าที่คุณโซอี้จะมาทำเป็นผ้าพันคอตอนนั้นคิดว่ามันต้องมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อย่างตอนนั้นคุณโซอี้นี่เป็นเรื่องของอะไรคะทำไมถึงแบบมาทำเป็นอยู่ดีๆมาทำเป็นผ้าพันคอตอนนั้น
อ๋ออย่างโซอี้จบเภสัชมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ทำงานประจำก่อนเป็นผู้แทนยา
อืม อืม
นะคะ แล้วก็แต่งงานมาอยู่ในตระกูลกงสี และเราก็ทำงานอยู่ในระบบกงสี
อืม
แต่เราก็มีความฝันว่าเราอยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบ
อืม อืม อืมอืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่ามาทำผ้าพันคอแบรนด์โซอี้สกาฟค่ะ
อืมแล้วอย่างพี่ซันกับพี่นุ่นอะไรที่เป็นตัวตัดสินใจให้ตัวเองมาทำแบรนด์แฟชั่น แล้วเป็นของเด็กด้วย
อืม
อืม
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
คือจริงๆจริงๆตอนนั้น มี plan ว่าคือตอนนั้นกำลังจะแต่งงาน <laughs> แล้วคิดว่าคือส่วนตัวก็เบื่อด้วยเบื่อ
อืม อืมอืม
งานประจำที่ทำมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยากคือเป็นคนเงียบๆกันสองคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืมอืม อืมอืม
เอออยากหาอะไรทำด้วยกันอะไรเงี้ยเล็กๆก็เลย
ที่เป็นของเราเองสองคนอย่างนี้เนาะ
อืมค่ะ
ถามถามเขาว่าแบบมีความชอบอะไรคือรู้สึกว่า
อืม
อืม
เห็นว่าเขาชอบเสื้อผ้าเด็กอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วคือด้วยด้วยเขาเรียก direction art ที่ที่มันค่อนข้างแตกต่างจากในเมืองไทยคือเราเราไม่มีความรู้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าได้ว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นแบบเนี้ยในเมืองไทย
อืมอืมแสดงว่าเคยได้เห็นผลงานของของพี่นุ่นมาก่อนแล้วในการออกแบบขีดเขียนของเขา
อืม
ทั้งสองอย่าง
ใช่ก็ตอน
ตอนนั้นที่ไป
ใช่
แรกๆ
อืม
เรียน
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ้ยก็เลยเริ่ม research ในการแบบก็ลองเดินดูในตลาดว่าแบบตลาดเสื้อผ้าเด็กมันมีอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็เริ่มสร้างเป็น business plan ขึ้นมา
ก็คือเริ่มแรกเนี่ยมาจากเอออยากมีอะไรที่เป็นธุรกิจร่วมกันแหละแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยหันไปถามพี่นุ่นแต่ทำไมพี่นุ่นถึงเลือกมาทำเสื้อผ้าเด็กล่ะ
อืม
อืม
ก็อย่างที่เกริ่นไว้ว่าเป็นคนชอบเรื่องงานผ้า
อืม
ชอบ textile ชอบประดิษฐ์ประดอยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วตอนที่ไปเรียนนี่มีโอกาสได้เห็น shop ที่นู่นซึ่งเป็นเสื้อผ้าเด็กเขาแบบมีการออกแบบแล้วก็แบบจับเด็กแต่งตัว mix and match ได้อย่างน่ารักมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ได้มาเกิดที่เมืองไทยบ้างแฟชั่นเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
magazine เด็กที่นู่นเยอะแยะเลย
คือ
อืม
อะไรเงี้ยก็เลย
ง่ายๆว่าเราจะไม่เห็น magazine แฟชั่นเด็กใน
อ่า
ใช่
เมืองไทยเลย
คือของเรามันจะเด็กจะไม่เป็นเรื่องของแฟชั่นจะเป็น
อืม
ใช่
ใช่
เรื่องของการใช้งานทั่วไปอะไร
ค่ะ อาจจะเป็น
อ่า
อย่างเงี้ยเนาะ
ฟังก์ชันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้
อืมแต่เราก็คือเหมือนแบบสนใจว่าอยากให้เด็กของเราเนี่ยเด็กไทยแหละเอาว่าง่ายๆมีเรื่องของแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะจริงๆแล้วถ้าถามอาถามในในมุมมองของทั้งสามท่าน
อืม ใช่ ค่ะ
การทำแฟชั่นให้เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆอันไหนสนุกกว่ากัน
อืม แล้วอาจจะแล้วแต่ความชอบ
อืมอืมอืม
เพราะว่าอย่างผู้ใหญ่ก็ความเปรี้ยวหรือแบบซ่าได้มากมายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
เด็กก็จะมีต้องแคร์เรื่องเนื้อผ้าเรื่องก็จะมีข้อจำกัดบ้าง
ใช่ใช่
อืมอืม
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่สไตล์ค่ะอย่างเราก็
อืมอืม
หวานๆกันไป
เออ
วิน
อ่า
เพราะอย่างคุณโซอี้ต้องคอย
เทจเนาะ
ใช่
แต่งตัวให้ลูกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เวลาแต่งตัวให้ลูกเนี่ยมันต้องคิดเยอะแค่ไหนอะคะเวลาแบบว่าต้องเลือกวัสดุเลือกอะไรมาให้เขาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็ต้องห่วงว่าเขาจะสบายตัวไหม
อืม
ก็เพราะว่าเด็กยังเล็กอยู่ด้วยโซอี้มีลูกสองคนนะคะ
ค่ะ
ตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยก็จะต้องดูว่าเฮ้ยช่วงนี้อากาศเป็นยังไงแล้วออกไปข้างนอกจะร้อนหรือหนาวไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านอกจากนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะถ่ายรูปออกมาน่ารักไหม
อืมอืม อ๋อ
<laughs> ก็จะต้องดูเรื่องนิดนึงแฟชั่นนิดนึงแล้วก็อยาก
อืมค่ะ
อ๋อ
ให้คนอื่นชมลูกเราว่าน่ารักเนาะ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
ค่ะ
อืม
แฟชั่นกับเรื่องของเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ควรจะเกี่ยวข้องกันมากๆแหละเพราะสมัยนี้คุณแม่ส่วนใหญ่ก็เวลาพาลูกไปเที่ยวต้องมี
ค่ะ
อืม
กล้องถ่ายรูป
อ่า
ใช่
ต้องถ่ายรูปลงโซเชียล
ค่ะ
ก็ถือว่ามาถูกทางแล้ว
<laughs> อือฮึ
อืม
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วการเริ่มธุรกิจเนี้ยไม่ได้มีกันแค่สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีใครอีกบ้างคะ
ให้สายอธิบาย
ก็มีพี่พี่หน่อยเป็นพี่พี่พี่สาว
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเดิมที คือเหมือนเคยคุยกันมาก่อนแหละว่าเขาเขาก็เคยมีความอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากทำกับพี่แก้วซึ่งเป็นเพื่อนเขา
อืม ค่ะ อืมพี่หน่อยนี่เป็นแฟชั่นดีไซน์หรืออะไรมาป่ะ
อย่างเงี้ย ไม่คือเขามีลูกแล้วเขาก็เขาก็ชอบเสื้อผ้าเด็กแค่นั้น
อืมอืม
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็คือแค่มีความรู้สึกชอบว่าเอ้ยคือแบบไม่ได้แบบมี
อืมอืม
plan ว่าจะทำแต่เหมือนแบบชอบอยู่พอก็เลยพอคุยกับนุ่นก็เลยแบบมามาคุยร่วมกันว่าเอ้ยอย่างนั้นเราลองแบบมาช่วยกันทำไหมเ
อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
พราะใจจริงคือการที่แบบออกจากงานเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
อยากอยู่กับครอบครัวมากกว่า
อื
อะไรอย่างเงี้ยอยากทำร่วมกับครอบครัว
ม
อืม
ในมุมมองของพี่ซานในการกว่าจะตัดสินใจยุติงานตรงนั้นมาทำตรงเนี้ย
เออ เออ
เรารู้สึกกังวลหรืออะไรบ้างไหม
คือมันมันถึงขีดสุดของความเบื่อ
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือพี่ซันลาออกมาก่อนเหรอคะแล้วถึงจะมาทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นี้
ใช่ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
คือ ตัดขาดเลย
คือรู้สึกว่ามัน
เริ่มเลย
มันไม่ไหวแต่ว่าความรู้สึกเรานะมันไม่ได้รู้สึก
อืมอืม มันอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราในตอนนั้นไหม
คือมันมันเบื่อ
อืมอืมอืม
มากกว่ามันเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆมันเป็นคนทำงานเกี่ยวกับด้านคิด plan ธุรกิจก็จริงแต่เป็นคนที่ไม่ชอบเลยเอาจริงๆแล้ว
อืม อ๋อ
คือแต่ว่ามันเหมือนแบบเราอยู่ในงานรู้สายงานนั้นจนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ที่จะสามารถคิดได้
อืม อืมอืม
แต่ว่าถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบคือรู้สึกว่าต้องการความเป็นสเกลเล็ก
อืมอืมอืม
แต่เราอยู่กับสเกลใหญ่มาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
อืม
แล้วคุณนุ่นตอนนั้นที่จะเริ่มทำแบรนด์แบรนด์นี้ขึ้นมายังทำงานประจำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ตอนนั้นไม่แล้วค่ะเพราะว่ากลับมาจากเรียนต่อ
อ๋อ
เลยแล้วก็
เขาก็ตัดสินใจอยู่ตัดสินใจอ่ยู่
สตาร์ทเลยใช
อ๋อค่ะ
แล้วอย่างนี้จากคนหลากหลายอาชีพเนี่ยแบ่งงานกันยังไงอะคะในการบริหารร้านที่เป็นแบรนด์ของเรา
อืม
อืม
ก็
อืมค่ะ
ชัดเจนก็คือตอนแรกก็คือนุ่นก็จะดูให้เขาเป็นตัวเขาก็คือดีไซน์ไปเลยทุกอย่าง
ออกแบบทั้งหมด
ดีไซน์
อืม
ผม
อืม
ค่ะ
ก็จะดูแลเรื่องธุรกิจหมายว่าออกแบบระบบของมันนะว่ามันควรจะมีอะไรหนึ่งสองสามสี่
อืม อืมอืม
ส่วนพี่หน่อยก็จะแบบเขาก็จะเป็นคนดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยการ
อืม
contact ต่างๆแต่พี่แก้วก็จะช่วย
อืม พี่หน่อยจะเชี่ยวชาญเรื่องการดูแลลูกค้า
อ่าอะไรอย่างนั้น
เขาทำอะไรมาก่อน
เขาเป็นแอร์โฮสเตส
อ๋อคุกคีกับ
อ่
บริการ
ลูกค้าอยู่แล้
อ่
าอะไรอย่าง
ว
าค่ะ
เงี้ย
ชำนาญอ่ะแล้วพี่แก้ว
แล้วก็พี่แก้วเขาก็จะดูเขาก็เป็นเอ่อ
สถาปนิก
สถาปนิกเขาก็จะแบบดูแลเรื่องการออกแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้คือออกแบบอื่นๆที่มันไม่
อืม อืม
ครบเลยค่ะ
เกี่ยวกับ เสื้อผ้า
อ๋อก็คือโครงสร้างร้านช็อป
อ่านู่น นั้นนู่นนั่นนี่ packaging อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันจริงๆแล้วคือ
อือฮึ
ค่ะ
เรามันเป็นธุรกิจมันมี detail เยอะมากที่เรา
อืม
อืมอืมอืม
ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมก็คือการว่าสี่คนนี้รวมร่วมแรงร่วมใจในการทำขึ้นมา
อ่า อ่าประมาณอย่างนั้น
อืมค่ะ
กลับมาเรื่องของดีไซน์
อืม
การดีไซน์แต่ละครั้งเนี่ยมันมันต้องมีคอนเซปต์หรือมีลูกเล่นอะไรไหมคะในมุมของพี่นุ่น
ก็เริ่มมาจากการที่เราคิดกันว่าแต่ละคอลเลกชันเนี่ยมันน่าจะมี story
อืม
เพื่อเพิ่มความสนุกสนานและเป็นกิมมิคของแต่ละคอลเลกชันที่ออกมาค่ะ
อืมแล้วมันเกี่ยวข้องกับชื่อร้านของเราไหม
ค่ะ
อ่าเกี่ยวค่ะ
อืม
ชื่อ ร้านนี้อ่าคุณซันเป็นคนตั้งอธิบาย
Brown as a berry
<laughs> มีตอบเกือบหมด
อ่า
เออ ยังไม่หมดเลย
อยากรู้ความหมายเหมือนกัน
คือ
เออ
ค่ะ
Brown as Berry เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คำพูดเขาเรียก idiom อ่ะ
อืม
ของฝรั่งที่เขาหมายความว่า เหมือนแบบตากแดดจนผิวมันเป็นสีคล้ายๆเบอร์รี่
อ๋อเป็นสีแทน
อ่าสีแทนประมาณนั้นแต่ฝรั่งเขาจะเรียกสีแบบเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย brown as a berry อย่างเงี้ย
อือหือ อือหืออือ หือ อือหือ
คือเราก็มาคิดว่าคือตอนนั้นความรู้สึกเรารู้สึกว่าเฮ้ย เด็กทุกวันเนี้ยมันแบบมันมีแต่เทคโนโลยีเต็มไปหมดแบบเล่นแต่
อืม
iPad ติดอะไรเงี้ยแต่แบบมันมันไม่เหมือนสมัยเราเด็กๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราวิ่งออกไปวิ่งเล่นข้างนอก
เออไปลุยทราย
นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไปวิ่งลงสนามปีนป่ายอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าซึ่งมันก็เข้ากับความความรู้สึกของแบรนด์เราที่รู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นวินเทจ
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยตั้งคำนี้ทีนี้มันก็เลย
ค่ะ
relate ไปถึง การคิดคอลเลกชันแต่ละอันว่า
อืม
มันควรจะมี story เหมือนแบบเราได้ออกแบบสมมติค่ายลูกเสือ
อ๋
อะไรอย่าง
อืม
อ
เงี้ยเนี่ยคือคือ
ก็มีธีม
อ่าคือหา
อืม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 
อืม
ธีมที่เรารู้สึกว่าเด็กได้ออกไปเล่นข้างนอก
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างพี่นุ่นเอาตรงนี้มาต่อยอดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทั้งออกแบบคอลเลกชันก็คืออ่า image คอลเลกชันนี้เสื้อผ้าจะหน้าตาเป็นยังไง ก็นึกลูกเสือ camping
อ่า
มีลูกเล่นผ้าพันคอ
อ่ะอย่างลูกเสือนี่มันต้องมีอะไรบ้าง
อ่ะก็จะมีdetail ผ้าพันคอเล็กๆให้match ชุด
อ่าผ้าพันคอลูกเสือ
อ่าหรือจะเป็นลายผ้าที่
มีแบบ
อืม
เป็น ลายตรานั่นตรานี่เสือกองไฟอะไรเงี้ยค่ะอยู่ในลายผ้าด้วย
อือฮึอือฮึ
ก็เป็น story ที่เอาเข้ามาประกอบ
อือฮึ
อ๋อโซอี้เคยเห็นคอลเลกชันที่มีน้อง
แล้ว อืม
ตุ๊กตา
มะลิอะไร
อ่
อ่
เนี่ยค่ะ
าค่ะ
า
เป็นคอลเลกชันยังไงคะเป็นธีมอะไรยังไงคะ
ค่ะ อันนี้ก็อีกคอลเลกชันหนึ่งที่ตอนนั้น summer ก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นไทยๆเบาๆ อยากให้นึกถึง
หนังสือเรียน
อ่าหนังสือเรียนมาน
สมัยเด็ก
ี
อ
มานี
อะไรอย่าง
๋อ
ๆชูใจ
นี้ชูใจ
ชูใจ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วก็มีความเป็นไทยก็
เช่นมันก็จะมีผ้าที่เป็นเหมือนผ้า
เลย ลายสก๊อตนั่นแหละอ่าอาจจะเป็น
อ่าคล้ายๆผ้าขาวม้า อะไรอย่างเงี้ย
สื่อไปทางไทยๆ เหมือนผ้าขาวม้า
อ่า
แล้วก็
อะไรอย่างนี้
มีลายที่เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆในมานีชูใจล่ะค่ะ เป็นไทยๆ มี น้องหมา น้องแมว
อ่าต้องมีน้องหมาต้องมีน้องหมา
อ่าอะไรอย่างงี้อยู่ในลายผ้า แล้วก็ แอบมีตุ๊กตาให้ด้วยตุ๊กตากระดาษ
อือฮึ
อ๋อ
แล้วน้องซื้อชุดนี้ไปก็
มีตุ๊กตากระดาษ
อะไรอย่าง
อ๋อใช่
แถม
นี้ไป
คอลเลกชันของ
ไป
Brown as Berry มันจะมีบางช่วงเหมือนกันที่จะมีทำเป็นชุดตุ๊กตากระดาษ
อืม
ค่ะ
อันนั้นคือเราตั้งใจตั้งใจให้มันอยู่ในคอนเซปต์อันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ก็เป็น
มัน match ไปกับแบรนด์
กิมมิค
ใช่เป็นอีกหนึ่งกิมมิค
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ที่แบบตอนเด็กๆเราก็ชอบตุ๊กตากระดาษเนาะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าต้องมีเป็นกลิ่นอายของฝรั่งถูกต้องไหมคะเป็นกลิ่นอายของเมืองนอกป่ะคะเพราะว่าโซอี้เห็น
ก็ อืม
การ์ตูนเนี่ยไม่ใช่แบบอารมณ์มานีชูใจแบบว่า
ทั้งหมด
อืม
แต่ว่าจะเป็นแบบกลิ่นอายตะวันตกหรือ
อืม
ก็
อืม
เปล่าคะ
มีการผสมด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่คอลเลกชันเนาะ
อือฮึ
อืม
แต่เราพยายามให้อยากให้ไทยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม แล้วทีนี้ในส่วนของการแบบพอเราเริ่มคิดลายคิดธีมแล้วพอในเรื่องของการผลิตล่ะคะ
อือฮึ
เสื้อผ้าของเด็กเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่าไหมถ้าถ้าเทียบกับของผู้ใหญ่อย่างที่อินใส่อย่างเงี้ย
อืม รายละเอียดเหรอ
อืม
ก็จะม
คุณภาพีความนิ่มหรืออะไร
ใช่ เรื่องเนื้อผ้าส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะ เอ่อ concern เนาะแบบว่าต้องระบายอากาศเมื่อถ้าอากาศเมืองไทย ก็ต้องนิ่มหน่อยแหละอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นตอนแรกเราก็จะ
อืม อ่าอ่าอ่า
source แบบพวกเอ่อ cotton ร้อย
อืมค่ะ
ก็คือระบายอากาศ
อือฮึ อือฮึ
อะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ย ผ้านี้ไปเลือกเองกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เริ่มต้นก็ไปดูตาม
เริ่มต้นก็ก็
ซอสหาทุกที่ที่เขามีกันเนาะ
หาซอส แต่ว่าหลังๆพอเราก็จะเริ่มม
อืม
รู้จักี
บริษัทที่
อืม
ที่จะเราแบบผูกขาดแล้วเรารู้แล้วว่าอันนี้เขาแบบโอเคกับเราอะไรเงี้ย
อืม
เจอปัญหาในเรื่องของการควบคุมคุณภาพบ้างไหมคะ
มากๆนี่เป็นปัญหาจริงๆแล้วเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของคน
อืม
อืม
ทำ
พอจะยกตัวอย่างให้สักเคสหนึ่งได้ไหมที่แบบว่าหนักสุดๆเลยสำหรับเราตอนตอน
งาน
จริงๆ
ช่วงนั้น
จริงๆตลอดไปและและทุกคนก็คือ
อืม
<laughs>
ก็คือ supply
อืม อืม
การผลิตนั่นแหละ
อืม
อืม
ไม่ว่าขั้นตอนไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม เช่นแบบหมายถึงว่าหมายเป็นลักษณะเหมือนว่าปัญหาที่ว่าเราคุมคุณภาพแล้วมันไม่ได้หรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ ก็มีด้วย
อืม
ซึ่งสมมติว่าถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องทิ้งทั้งล็อตอะไรอย่าง
โอ้
อืม
เงี้ยก็มี <laughs> แล้วก็
เยอะสุดที่ต้องทิ้งนี่คือ
อืม
จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเยอะแต่ว่าบางทีแบบก็ทั้งล็อตทำก็ก็ต้องทิ้งเลย
ต้องยอมทิ้งใช่ไหม
มันผิดผิดพลาดจากเอ่อผ้าตัวเนื้อผ้า
ใช่
อืม
ที่มาเป็นไม้ไม้หรือว่าผิดพลาดจากการเย็บหรือผิดพลาดจากขั้นตอนไหนคะ
ครับ มีมีทุกแบบ
ทุก step ทุก step
มีทุกแบบ
<laughs> เคยมาทุกแบบแล้วแบบบางทีแบบเอ่อคุณภาพผ้า
ค่ะ
อืม
ที่
ค่ะ
อืม
เราคิดว่ามันโอเค
อืม
ค่ะ
อืม
มาพอมาทำจริงๆมันไม่ใช่คือสั่งมา
อืมอืม
อืม
จริงๆแล้วพอมาถึงแล้วไม่ใช่หรือ
อืม
อืม
หรือการผลิตขั้นตอนการผลิตที่แบบตอนต้นแบบโอเคแล้วจบพอผลิตจริงไม่ใช่อะไร
อืม
อย่างนี้เรา
อย่างเงี้ย
อืม
เคลมช่างไม่ได้เหรอคะ
ก็ก็มันก็มันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเช่นเป็นช่างของเราเองนั่นแหละที่ตอนแรกครับ
อืม
อ๋อ
หรือแบบอาจจะเป็น outsource เลยก็ก็ต้อง
อืม
อืม
ก็ต้องว่ากันไป
อืมอืมแล้วเราเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะคะ
อืม
ก็มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับคือหมายว่าแก้ปัญหาในในแต่ละ
อืม
เฉพาะหน้า
อืม
solution อ่า
ค่ะ
อืมอืม
แต่ก็มีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อย
แต่ก็มีประสบการณ์มากขึ้นเราก็จะรู้ว่าทำไงไม่ให้มันเกิดแบบนั้น
ๆใช
เอ่อเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจเองเริ่มต้นเองเงี้ย
อืม
อืม
เขาต้องเจอปัญหาอะไรพวกเนี้ยเยอะ
ใช
อื่ ม
แล้วก็ปัญหาที่ ส่วนใหญ่ที่คุยมาแล้วเจอกันหนักสุดก็คือเรื่อง supply นี่แหละ คือ
อืม
อืม
ช่างเรื่องสมมติเสื้อผ้าก็คือช่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ว่าเราจะควบคุมคุณภาพยังไงทำยังไงให้ออกมาตรงเวลา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีเรื่องเวลาด้วย
อืม
ต้นทุนด้วย
อืม
อืม
อ่าสามอย่างเนี้ยจะเป็นปัญหามาก
อืม ถามจริงๆมีท้อกันไหมเพราะแต่ละคนจริงๆเราไม่ได้แบบไม่ได้มาจากด้านนี้คือถ้าทำงานตัวเองมัน
โอ้ อืม
อืม
ก็คงจะมีรายได้มากกว่านี้ไปแล้วในตอนแรกเนาะ
อืมใช่
ใช่
แล้วพอมาเจอปัญหาที่มันแบบโหอะไรในยปัญหาโลกเรียกว่าปัญหาโลกแตกเนาะ
อืม อืม
มีท้อกันบ้างไหมคะ
เป็นธรรมดา
เออ
อืม
แต่ว่าเราก็คือคุยกันว่าแบบอย่างน้อยที่สุดมันก็มันก็เป็น สิ่งที่เราชอบ
อืม
อืม
คือก็จะถามกันตลอดว่า
ยังเอาต่อไหม
ยังรักถ้าถ้ายังรักมันอยู่เรา
อืม
อืม
ก็เราก็ happy ที่จะคือ ความ happy มันไม่ได้ไม่ได้แปลว่า happy เฉพาะความสุขคือสำหรับสำหรับผมคือไม่ใช่แค่ความสุขมันคือ
อืมอืม
ก็ช่วงที่เราทุกข์มันก็คือส่วนหนึ่งเว้ยแต่ว่าขอให้อยู่ในสิ่งที่เรารัก
อืม
อือหือ
อืม
อืม นั่นก็คือ
เป็นเพราะทำในสิ่งที่รัก
จุดเริ่มใช
ใช่
แล้วมัน
่
อืม
ก็เลยมีแรงสู้ต่อไป
ใช่
ใช่
อืม
เข้าใจเลยค่ะ
<chuckles> ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ถามนิดนึงค่ะเมื่อกี้นี่เรื่องช่าง
อืม อืม
ช่างนี่มีช่างของเราเองด้วยช่างที่เอาซอร์สด้วยทุกวันนี้
ใช่
ค่ะ
ยังมีช่างของเราเองอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ก็มีส่วนหนึ่งแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น
น้อย
outsource ที่เราไว้ใจแล้วที่เรา
ใช่ อืม
อืมอืม
รู้แล้วว่า process แน่นอน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เรียกว่าจากคนหลากหลายอาชีพแล้วมาทำในสิ่งที่เรา
ใช่
อืม
ไม่เคยถนัดมาก่อนก็ผ่านปัญหาผ่านอะไรมาเยอะแล้วแต่ที่สำคัญคือตอนนี้รู้ว่าความสุขของเราคืออะไรแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กับแบรนด์ของเราแบรนด์ครอบครัวของเราเนาะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
ที่สงสัยคือแบรนด์เนี้ยใช้เวลาน้อยมากในการอยู่ดีๆกลายจากแบรนด์ครอบครัวเข้าไปสู่ในห้างสรรพสินค้า
อ๋อ
ทำได้ยังไงสงสัยคือสงสัยมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาคำตอบกับเรื่องนี้กันค่ะ
อยากรู้แล้ว